ข่าวต่อไปนะครับไปที่วัดไผ่จระเข้จังหวัดนครปฐมนะครับได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีได้ยอดกว่าล้าน 7เพื่อสมทบทุนหล่อหลวงพ่อกำไรสูงถึง15 เมตรครับ ที่ศาลาการประเรียนวัดไผ่จระเข้ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมพระครูใบดีกาประจักษ์ธนปัญโยเจ้าอาวาสวัดไผ่จระเข้ประธานจัดงานในพิธีทอดกฐินสามัคคีวัดไผ่จระเข้โดยมีนายดุษฎีทองบัวศิริไลกำนันตำบลไทรงามเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยร่วมด้วยคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานทอดกฐินพุทธศาสนิกชนและชาวแรงงานเมียนมาก็มาร่วมงานกฐินในปีนี้นะครับ พระครูใบดิกาประจักษ์เปิดเผยว่าวัดไผ่จระเข้ได้แรงศรัทธาจากญาติโยมที่มีความเลื่อมใสองค์ท้าวเวสสุวรรณตั้งแต่หลวงพ่อได้มาอยู่ที่วัดนี้เมื่อปี 2560 ประมาณกลางปีมีญาติโยมได้เห็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ที่มายืนอยู่หน้าโบสถ์ทั้งซ้ายขวานะครับต่อมาก็มีคนพบเห็นอยู่หลายคนหลายครั้งจนกระทั่งผู้รับเหมาได้สร้างโบสถ์มีความศรัทธาจึงได้ร่วมกันสร้างไว้หน้าโบสถ์พร้อมกับยกอุโบสถให้สูงขึ้นนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมสำหรับปี 2565 นี้นะครับหลังจากบูรณะพระอุโบสถเสร็จได้ขอเชิญญาติโยมร่วมบุญกุศลใหญ่ร่วมทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนหล่อหลวงพ่อกำไรหน้าตักกว้าง 10 เมตรสูง 15 เมตรเพื่อเป็นพุทธบูชาไว้กราบไหว้ขอพรในพระศาสนาสำหรับยอดเงินกฐินในปีนี้นะครับได้ทั้งสิ้น 1,770,923 บาท 50 สตางค์ นับว่าสวนกระแสเศรษฐกิจในช่วงขณะนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับทางวัดก็จะนำไปสร้างตามวัตถุประสงค์ให้ลุล่วงตามที่ตั้งใจไว้นะครับ
ตัวหน้าอุโบสถอาตมายังไม่ได้ยก ยังอยู่กับพื้นปูนด้านล่าง ก็มีคนผ่านไปผ่านมาคนที่อื่น ก็เห็นว่าท้าวเวสสุวรรณเขาเรียกว่ายักษ์ ทำไมถึงทั้งสูงทั้งใหญ่ ยืนอยู่ซ้ายขวาโบสถ์ กลางวัน พอจะกลับมาไหว้มาอะไรก็ไม่มี หาไม่เจอ เสียงสะท้อนนั้นมาหาอาตมาอยู่หลายครั้งหลายครั้งหลายคนที่เห็น เพราะอาตมาสร้างวิหารที่หลังคาสีแดงๆก็เลยสร้างท้าวเวสไว้ประมาณสูง2.50 เมตร จะสร้างใหญ่กว่านั้นก็ไม่ได้เพราะว่าจะสูงกว่าพระประธาน ก็เป็นยอดปัจจัย ทั้งหมดเลย 1,770,923 บาท 50 สตางค์ 1,770,923 บาท 50 สตางค์ นะโยมนะ